Teddy จะเอาไปไหน Teddy จะเอาไปไหนก่อนเอาไปคืนเอาไปไว้ที่เดิมเลย Teddy Teddy เอา แกเก่งมากเลยนะแกเอามาได้น่ะฮะ เก่งมากเลยนะมาเอาไปคืนเขาเร็ว Teddy Teddy ไปเอามาจากไหน มาเร็วเอาไปคืนเอาไปคืนเอาไปคืนเลยนะไปคืนเลยนะไปคืนเลยนะมา เอาลูกมา เอาไปคืนมามาเร็ว มาเร็วมาเร็วเอาไปคืนเอาไปคืนเทมา Teddy โอ้ย Teddy Teddy แม่จะไปคืนเขาเร็ว เอาไปไหนเอาไปคืนเขาตรงนี้ Teddy ไม่เอามานะ Teddy เอาดูมันเอาดูมันเอาดูมันอ่ะ โอ้ไปไปโอ้ความสามารถพิเศษโอ้โอ้โอ้เอาไปยังไงเอา เอานี้เอาไปยังไงอ่ะ เอาไปคืนเขาเลยนะไปเลยนะไปเลยเข้าบ้านไปเลยเข้าบ้านไปเลยนะเข้าบ้านไปเลยไป ไป ไปเลยไปเลยเข้าบ้านไปเลยเข้าบ้านไปเลยนะ ไปกินขนมดีกว่าเร็ว กินขนมดีกว่า หาแม่ป้อนขนมป้อนขนมเนาะ นะลูกเนาะมาเอาไว้ไหนวะขนมหนูไปไหนวะ